ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สราอยู่ที่ร้าน White Story ของคุณป๋องกับคุณเอ๋ที่เอ็มควอเทียมากินขนมปังอยากกินมาก ตอนนี้เรียบร้อยแล้วมาดูกัน นี่จื้ออันนี้คือขนมปัง honey toast ค่ะ หรือที่เรียกว่าอีเยิ้มดูเนยสิเยิ้มฉ่ำมาก และนี่เป็น hazelnut brownie น่ากินไหม ว้าว อยากกินมาก เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะจ๊ะ โอเค เจ๊หายไปสดาก็ต้องรีบเพราะว่ามัน เดี๋ยวมันจะไม่ร้อนอ่ะ ประมาณนี้ โอเค จะชิมให้ดู ที่เด็ดเลย ฟิน นี่ หืม เป็นไง อื้อหือฟินมากครับทุกคน อยากจะบอกว่าณจุดนี้ กิสลบ เนยแบบตู้มาก กินหลายอย่างมากแต่ว่าอยากกินอันนี้ที่สุด อือหือ ฟินมาก เลิศ เลิศมากๆ อร่อยมาก คือมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าขนมปังนุ่มมาก ฉ่ำเนยหอมมากๆ อือหือ สุดติ่งกระดิ่งแมว อร่อยมาก มากมาย พูดตรงๆ ว่าฟินมาก คือปกติอะว่าขนมปังทั่วไปมันจะเป็นแบบว่ากรอบๆใช่ไหมแต่นี้ไม่ใช่กรอบ แต่มันเป็นนุ่ม นุ่มแล้วหอมมาก ดูเนยสิ เยิ้มฉ่ำเชียว อือหือ โอ้ยอร่อยมาก วันนี้สดามาที่นี่จริงๆเพื่อสิ่งนี้นะ แต่ไปเก็บไก่ไปเก็บอะไรมาหมดแล้ว อือหือ เลิศมาก อันนี้อยู่ข้างบนอีกตึกหนึ่ง อีกตึกหนึ่งจากพวกไก่อะค่ะ อยู่ชั้น ชั้น เจ๊มาช้า อันนี้ชั้นอะไรนะ
อืม
อือหือ
อ๋อ ที่เดิม
อร่อยมาก
ไม่ใช่
เจ๊อร่อยมาก
บอกว่า
ขอบอก
เออ
ฟินที่สุดในโลก
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะตัดให้เจ๊ชิม อร่อยมากเจ๊
อันนี้ไม่ถ่ายรูปเลยลูก
หนูถ่ายเรียบร้อยแล้วไม่ต้อง
อ่ะแล้ว
เจ๊อร่อยสุด
ตอนแดกตอนแดกตอนแดก
เออเออว่ะ อย่าเพิ่งเจ๊ลองชิมก่อน อยากให้เจ๊ชิม อร่อยมาก
ต้องกินแดกฉันต้องเอาของเลยใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มันติดเนยพอดี อร่อยมาก มันนุ่มมากอ่ะ อ่ะเจ๊ถ่าย เจ๊เจ๊ห้ามช้า
เนี่ย
เพราะว่าหนูถ่ายวิดีโอค้างไว้อยู่ เดี๋ยวหนูจะชิมไอ้นี่เบลนี่แล้ว
อืม
มาถ่ายก่อน
อ่ะ
นางซื้อโทรศัพท์ใหม่ นางก็เลยบ้ากล้อง
อืมอืม น่ะ
โอเค อุ๊ย อร่อยมากทุกคนโซดาบอกว่าสุดๆเลยจริงๆ มาต่อกันที่บราวนี่กัน hazelnut บราวนี่
เหรอ
เฮ้ยเลิศอ่ะส่งให้
ใส่ไหมใส่ไหม
นี่มี <laughs> นางเพิ่งถอยมาตะกี้นี่หมาดๆอันนี้ hazelnut บราวนี่ก็แนะนำจ้า
โคตรหวาน
อร่อยโซดาชอบมาก อันนี้เป็นตัวแนะนำแนะนำสองสองอย่างของที่ร้าน ฉันทำเลอะ hazelnut บราวนี่
โอ้โหแม่
อือหือ
โอ้ยหวาน
คือมันจะเป็นอารมณ์แบบว่า อืมเข้มข้น
ต่
เอิ่ม เข้มข้นแล้วก็กรอบๆ มันจะมีตรงตรงข้างบนเนี่ยเป็นกรอบๆ ถ้าใครชอบแบบว่าตัวช็อกโกแลตอะชอบเลยอะเข้มข้นมาก
ำอ่ะใช่ใช่
เอาเจ๊นี่ตะกี้ก็ไม่ถ่าย
อ่ะอ้ำอ้ำที
อันนี้โทสอร่อย
กูไม่กินช็อกโกแลตแดกเลย
เจ๊ไม่กินช็อกโกแลตแล้วก็ไม่บอกหนู
เอาก็มึงชอบนี่
เอ้านึกว่าจะกินด้วยกันหนูก็ตายดิ เจ๊มากินในนี้ด้วยกันเจ๊ช่วย ช้อนส้อมมาทำอะไร
ขอโทษนะคะแบบว่าแบบ ไม่สันทัดเรื่องขนมหวานเลย
แต่ต้องพาน้องมาเพราะน้องจะกิน
เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปต้องไปกินไวน์ I love you ต่อนะคะ
นางต่อร้านไวน์ต่ออันนี้เป็นของเจ๊เจ๊ต้องช่วยหนูกินไม่งั้นหนูแย่ มันก็ต้องช่วยกินเร็ว
ตอนที่ฉันกินไวน์ I love you เธอขอเคยช่วยฉันไหม
ๆเราฉันก็ไม่ไหวปะ คุยอร่อยมากเลยขนมปังอร่อยสุดๆเจ๊ช้อนส้อมจากเพื่อกินหน่อย
จิ้มตัวนี้จิ้มหน่อย น่ารักไหมมึงมึงซื้อน่ารักที่ไหนเลยดิ
เออส่งให้หนูด้วยหนูชอบมาก
เอาดิ
น่ารักอะชอบ
นี่
เฮ้ยชอบส่งมาให้ด้วย
เพื่อนๆคะไปซื้อมาใช้นะคะดีมาก
เยอะอร่อยมาก เจ๊ ช่วยกินหน่อย
เฮ้ยกูไม่ชอบกินนี้จริงๆอันนี้กูก็ปวดหัวปะวะมึงกูอ้วนขนาดนี้มึงให้อ้วนขนาดไหนเนี่ยฮะ
ไม่อันนี้ จะไม่ช่วยกินเลยเฮ้ยงงว่ะ
คือโซดาสวยแล้วนะคะ
ไม่ได้ช่วยกินแถวหนึ่ง
เขากินไปก็ไม่อ้วนพี่อ้วนจะแย่อยู่แล้วนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเจ๊มาช้าจนมันหายร้อนแล้วเนี่ย เฮ้ยอร่อยมากยอม
จะไซไซอัพยายก่อนนะ
ยอม ยอม
ให้ให้น้องแดกไปเลยค่ะ
ช่วยกินแถวหนึ่ง
บ้านมือสี่แผ่นหนึ่งไม่ไหววะ
เฮ้ยเจ๊มือไม่ช่วยกูกินเลยมึงบ้าปะวะ หืม
อืม
อร่อยมากพูดเลย ยอมจริงๆ ฟินมาก นี่ขนาดเรากินกันมากี่อย่างแล้วเนาะ
กี่อย่าง
อื้อหือมันฟินฟินมาก แต่ว่า กินตอนร้อนๆอาจจะเลิศมาก ส่วนบราวนี่เจไม่ช่วยโซดาเลย โซดาก็ไม่ไหวปะ
ก็ขอโทษบางบางทีนะบอกแล้วกูไม่สันทัดของหวาน
โอ้โห เป็นไง ดูสิ เฮ้ยแบบเยิ้มอ่ะ อือหือ บรรยากาศร้าน โอเคเรามาถ่ายให้แล้วกับ White Story เอ็มคอเทียมันอยู่ตึกอะไรก็ไม่รู้อะเจ๊
ตึกทุกอย่างอ่ะตึกที่มัน ถามยามถามยาม
<laughs> ตึกที่เป็นของกินอะเนาะของกินเต็มเลย ไปแล้วกับ อย่าลืมนะที่เด็ดเลย ยอมจริงๆไปแล้วบ๊ายบาย